สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวก็ไปตัดไม้ไผ่นะคะ แขนงเล็กๆ ที่ดาวปลูกเอาไว้ที่บ้านนะคะ สามกอ เป็นไม้ไผ่ ไผ่เลี้ยงนะคะ ลำเขาก็ยังไม่ใหญ่เท่าที่ควร ก็ลำเล็กๆค่ะ พอที่จะได้ใช้มาทำเป็นไม้ค้างให้กับต้นไม้ วันนี้ดาวจะปลูกแตงกวาค่ะเพื่อนๆ ดาวได้ไม้มาแล้วดาวก็มาเอาตาข้อตาของมันออกนะคะ แล้วก็วัดให้ได้ขนาดที่ดาวต้องการ ดาวจะเอาไปสานนะคะ กับค้างที่มีอยู่แล้ว เพื่อทำที่ให้แตงกวาอยู่นะคะ ก็ไม้ไผ่นี่ก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ปลูกเอาไว้สามกอก็ได้ใช้ค่ะ ยังไม่ทันจะโตเต็มที่เลยดาวก็ตัดตัดมา แล้วก็จะมาทำค้างนะคะ วัดวัดกะกะตัดตัดได้แล้วเดี๋ยวเราก็ เราจะเอาไปเกยกับคานที่มีอยู่แล้วนะคะ ดาวเคยทำค้างให้กับต้นพวงคามที่หน้าบ้าน ดาวก็เลยจะเอาเมล็ดแตงกวามาขึ้นค้างค่ะ ไม้ไผ่ที่ได้นี่ก็ลำเล็กๆนะคะ ดาวตัดไว้พอสมควรแล้วค่ะ ได้ไป สองสาม อันแล้ว ทีนี้มันไม่พอดาวก็เลยเอามาเพิ่ม มีทั้งอันเก่าอันใหม่แขนงเนี้ยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เอามาตั้งเป็นแนวขนานกับที่มีไว้เลยค่ะ ก็ขุดขุดหลุมให้หน่อย แล้วก็ดาวก็จะตั้งชันขึ้นไปให้ได้เป็นแนวตารางนะคะ จากนั้นดาวก็ผูกด้วยเคเบิลไทค่ะ ถ้าเพื่อนมีเชือกอะไรก็ใช้เชือกอะไรทำก็ได้นะคะ เชือกฟางหรือเอาลวดมัดก็ได้ แต่นี้ดาวก็เอาเคเบิลไทแต่ว่ามันสะดวกดีนะคะ มัดมัดจากคานเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม้ไผ่ก็เอาเท่าที่มีค่ะ ความยาวอาจจะไม่เท่ากัน อาจจะสั้นบ้าง ยาวบ้างนะคะ พอเดา พอเดาได้แบบนี้แล้วดาวก็กะระยะนะคะ ตั้งๆเป็นเสาแล้วก็มัดเลยค่ะ มัดในแนวตั้งก่อนนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นดาวก็จะมัดในแนวขวางค่ะ ก็ขุดๆหลุมให้เขานิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวดาวก็จะเอาดินถม ก็ไม่ต้องแข็งแรงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเถาของต้นแตงกวาก็ไม่ได้แข็งแรงอะไร ก็เป็นเถาเล็กๆ ลองปลูกดูค่ะว่าแตงกวาเป็นยังไงนะ ก็เราก็มีผักไว้กินเองก็ดีนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าได้ทำสิ่งที่เราชอบก็เราทำทั้งวันเราไม่มีเบื่อค่ะ เราปลูกต้นไม้ ปลูกนู่นปลูกนี่ตอนนี้ก็พื้นที่ตรงไหนที่มันว่างดาวก็หาที่ลงให้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้กะกะกะเอานะคะ เพื่อนๆ ตรงที่ดาวทำอยู่นี้มันเป็นทางทิศตะวันตกซึ่งแดดแรงมากๆค่ะ ตอนบ่ายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยแดดแรงมาก ต้นไม้ที่เห็นเห็นตรงนี้ก็คือต้นเสาวรสนะคะ เดิมทีดาวก็คิดว่ามันจะขึ้นไหม เพราะว่าแดดตรงนี้มันจัดมากๆ แรกๆดาวก็อ่ะเลี้ยงไปแบบ รดน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ฟางคลุมตรงโคนนะคะ เลี้ยงอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำเป็นประจำ ก็โอเคผ่านไปได้นะคะ เขียวรอดแล้วก็แสดงว่าอยู่ได้แล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งดาวก็ลงพวงคามเอาไว้ค่ะ พวงคามก็ดาวเพาะจากเมล็ดนะคะ ก็จะโตช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ออกดอกให้ชมแล้วค่ะ เป็น เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่ดาวชอบมากๆค่ะ พวงคราม เมล็ดแก่นะคะ ก็นำมาเพาะเรื่อยเลยนะคะ ก็จะมีโต โตบ้าง ไม่โตบ้างค่ะ แบ่งเพื่อนไปบ้างนะคะ อันนี้อาศัยคานเดิมดาวก็มัดๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พอมัดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกต้นแตงกวากันค่ะ เรามาปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็จะลงแตงกวาที่ดาวได้เพาะเมล็ดเอาไว้แล้วในกระถางนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นดาวก็ต้องรดน้ำก่อนเนาะ จริงๆแล้วดินตรงนี้ดาวเตรียมเอาไว้ก่อนหน้าที่ดาวจะมาทำคานตรงนี้ดาวได้ปรุงดินนะคะ ดาวเอาขี้วัวเอาแกลบแล้วก็เอาดินนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูดาวเอามาหมักหมักหมักกองกองทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้ว แล้วดาวก็รดด้วยน้ำ อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ดาวทำเอาไว้ ลดลดลาดลาดดาวลดไว้นะคะ แล้วก็ดาวก็เอาฟางมาคลุมเอาไว้สักหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเดือนนะคะ ก็คิดว่าแต่ว่าต้นไม้มันอยากจะปลูกแล้วก็เลย เออ ไม่ครบเดือนก็ไม่เป็นไรก็ลองปลูกดูว่ามันจะโอเคไหม นี่ก็มาแล้วนะคะ นี่เลยต้นแตงกวาของดาวที่เพาะเอาไว้ เอาไม้งัดซะงั้น จริงก็ไม่ควรนะคะ ดาวก็หยิบอะไรคว้าอะไรได้ดาวก็หยิบอะไรตรงนั้น อ่ะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นอ่อนแล้วก็คลุมด้วยฟาง ดาวก็จะใช้ฟางช่วยนะคะ เพื่อรักษาความชื้น ค่อยๆดึงค่ะ เพราะว่ารากของเขาก็ยังอ่อนแออยู่เนาะ งัดๆดึงๆ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็จะดึงง่ายอยู่ค่ะ อย่าพยายามอย่าให้รากขาดเนาะ มันก็จะมีรากขาวๆเต็มไปหมด เนี่ยค่ะ ฝังลงไปเลย ขุดๆให้เป็นรูหลุมแล้วก็ฝังลงไป แล้วก็ใช้ฟางกบๆ ถ้ากล่าวว่าปลูกตรงตามเสาที่จะให้เลื้อยนะคะ สัก สองสาม ต้นนะคะ เอาให้หมดนี่แหละค่ะ กระถางประมาณ สิบ กว่าต้น ดาวซื้อเมล็ดมานะคะ จากออนไลน์แล้วดาวก็มาเพาะในกระถางค่ะ เพาะโตแล้วก็เอามาลงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ ก็รอดูว่าจะออกผลไหมนะคะ แตงกวาดาวก็เคยปลูกค่ะ ครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่งามนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็อยากลองปลูกอีก ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ ใช้ฟางคลุมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเกิดแดดจัดจริงๆก็หาสแลนมาปิดนะคะ บังแดดพรางให้มันฟื้นตัวก่อนก็ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ รออีกหน่อยก็จะมาอัปเดตผลแตงกวาสวยๆนะคะ อร่อยๆ จากดาวบ้านไร่นะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ลองไปปลูกกันดูนะคะ ปลูกผักสนุกมากแล้วก็ได้ทาน ผักปลอดสาร ด้วยค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ